ถวายความเคารพพระเถรานุเถระ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวัน ที่ 7 ธันวาคม 2564 เนี่ยผ่านวันพ่อมา2 วัน ก็ ชาวไทยเราก็ยังจงรักภักดี <coughs> ตอนในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่เยอะ เห็นว่าทำบุญใส่บาตรนะ หรือจัดปฏิบัติธรรม ก็ยังมี ชาวไทยเรา ไปร่วมกัน ทั้งฝ่ายคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งฝ่ายอาณาจักรทั้งฝ่ายพุทธจักร นะ ก็ถือว่า ยังมั่นคง ญาติโยมก็ไปทำบุญใส่บาตร ที่ ว่าการอำเภอ ที่กำมะลาไสยก็ที่ว่าการอำเภอ ก็ข้าราชการประชาชน หน่วยงานราชการเป็นหลักก็ไปผู้ใหญ่บ้าน อบต.เทศบาลพวกนี้ <coughs> พระสงฆ์ ก็ วัดต่างๆ ก็ไปเจริญพุทธมนต์ ใช้คำว่าเจริญพุทธมนต์นะ ถึงจะเป็นระลึกถึง ไม่ได้ ทำบุญคล้ายวันสวรรคตนะ ทำบุญ วันเกิด วันพ่อวันเกิดนะ ก็เจริญพุทธมนต์ ถวายดิเรก แล้วก็ พระสงฆ์ ก่อนที่จะ <coughs> เจริญพุทธมนต์ก็มีการชุมนุมเทวดา แต่ถ้าเป็นงานอวมงคลหรืองานเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ก็จะไม่มีใช้คำว่า สวดพระพุทธมนต์ แล้วก็จะไม่มี การชุมนุมเทวดา อันนี้ก็เป็นประเพณีของชาวไทย ซึ่งมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติมานะ ก็มีพิธีกรรม สืบต่อกันมา แว่นมันมีความรู้สึกว่ามันอะไรมันสะท้อนลูกตาเรา มันเป็นจุดเป็นจุด แต่ถ้าไม่ใส่แว่น มองไม่ค่อยเห็น มองแล้วลางๆมองแล้วลางๆ มองแล้วลางๆใส่แว่นเข้าไปก็ คล้ายๆกับว่ามันสะท้อน กิจกรรมวันพ่อผ่านไปหลายคนก็โพสต์ใน Facebook บ้างในอะไรบ้าง เอาภาพที่นั้นเกี่ยวกับพ่อ คนก็ไปกราบพ่อ ขอพรนะ ก็เอาภาพต่างๆมา ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งให้ระลึกนึกถึง บิดาผู้เป็นพ่อ ใครที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ก็ ไปกราบ ใครที่เสียชีวิตไปแล้วก็ ทำบุญแผ่ส่วนบุญอุทิศส่วนบุญให้นะ ก็ วันพ่อ น่าจะมีเฉพาะประเทศไทยเรา ทั่วโลกนี้คงจะ ไม่มีบ้านไปประเทศไหนจัดนะ ก็ได้มาจากพุทธศาสนา นะ ตามประวัติศาสตร์บอกว่าเริ่มจัดจริงๆปี 2523 ว่างั้นนะ มี หม่อมอะไรเชื้อพระวงศ์คนหนึ่งเกษมศรี วันนั้นที่พิธีกรเขา พูดเขาประกาศนะ ให้ความรู้ให้ข้อมูล ที่เมืองไทยเรานะถือเอาวันที่ 5เป็นการ อะไรแสดงออกถึงความ จงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ ของราช มานานนะ มานานหลายปี และมีคุณงามความดีเยอะ ก็เลย เอา จัดถวายนะจัดถวายเป็นพระราชกุศล เราก็สืบต่อมาจนรัชกาลปัจจุบัน รัชกาลที่ 10 ก็สืบต่อมาเอาวันที่ 5 ธันวา วันที่ 5 ธันวาเป็นวัน พ่อแห่งชาติ ก็ได้บำเพ็ญบุญกุศล ไป วันพิเศษหรือไม่พิเศษเนี่ยถ้าเรา ถ้าเราปฏิบัตินะ ถ้าเราไม่ประมาทพูดง่าย ไม่ประมาทปฏิบัติธรรม หรือ ไม่ใช่ถ้าพูดว่าปฏิบัติธรรมก็มันคงจะไกลตัว คือไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตไม่ประมาทในหน้าที่การงาน ก็ทำหน้าที่ของตัวเองปกติทุกวันทุกวัน ก็ถือว่าได้ อะไรได้ตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณเหมือนกัน เพราะการที่จะตอบแทนบุญคุณได้ คนที่จะตอบแทนบุญคุณ ผู้มีพระคุณได้ก็ต้องเป็นคน มีระเบียบมีวินัยพวกนั้น มีระเบียบมีวินัย ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต มีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่นั้นให้ดีให้บริบูรณ์ ก็ถือว่าได้ทำทุกวัน แต่ถ้าที่กำหนดมาเป็นวันนี่ก็ให้เป็นทางการให้เป็นทางการ แต่ถ้าเราทำทุกวันทุกวันนั้นนะก็ นั่นแหละเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็จะเป็นเกิดเป็นสิริเป็นมงคล แก่คนคนนั้นนะ ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรือง เพราะว่า มีความกตัญญูมีธรรมะประจำจิตประจำใจ ธรรมะแม้เราจะปฏิบัติ ข้อใดข้อหนึ่งนะก็ถือว่าเราได้ปฏิบัติทั้งหมดนะ เพราะธรรมะมันเชื่อมถึงกันหมดนะ มันเชื่อมถึงกันหมด ทำปฏิบัติข้อหนึ่ง เช่นปฏิบัติในข้อที่มีความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ ก็อย่างอื่นเราก็ได้ปฏิบัติไปด้วยคนที่จะมีความกตัญญู <coughs> ก็ต้องเป็นคนมีระเบียบก็มีระเบียบก็คือมีศีลนะ คนที่จะ มีความกตัญญูปฏิบัติดีปฏิบัติ เนี่ยก็ต้องมีสมาธิใช่ไหม ก็ต้องมีความตั้งมั่น มีความจิต แน่วแน่ตั้งมั่นก็เป็นสมาธินะ แล้วขณะเดียวกันก็ คนที่จะคิดได้ทำได้อย่างนี้ก็ต้องเป็นคนมีปัญญา เป็นคนมีปัญญา ก็แสดงว่าเราก็ได้ปฏิบัติธรรมทั้งทุกข้อ ในพุทธศาสนาแล้ว เพราะว่าธรรมะทั้งหมดนะ ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พระเจ้าตรัส ไว้นะที่พระเจ้าสอนตรัสไว้นะ ก็รวมลงก็อยู่ในศีลสมาธิปัญญา รวมใน3ข้อนี้ ก็ศีลก็คือความมีระเบียบมีวินัย มีความสุภาพอ่อนโยน เรียบร้อย ความประพฤติทางกายเรียบร้อย วาจาเรียบร้อย สมาธิ จริงๆก็แบ่งเป็นพระไตรปิฎกนะ วินัยระเบียบวินัยก็คือพระวินัย 21,000 พระธรรมขันธ์ จัดไว้ใน พระไตรปิฎกในหนังสือก็8เล่มนะ พระสูตรก็ 21,000 พระธรรมขันธ์แต่ว่าบรรจุ ในหนังสือเยอะอย่างเยอะเลย เพราะว่า พระพุทธเจ้าเรา พระองค์เทศเยอะ เทศแต่ว่ายกบุคลาธิฐานยกเรื่องโน้นเรื่องนี้มาประกอบมันก็เลยยาว แต่ถ้าเป็นนับองค์ธรรมก็เท่ากันกับพระวินัย8เล่ม พระสูตรนี่เยอะกว่าเพื่อน25เล่มนะ25เล่ม25เล่มกับ8ก็เป็นอะไร33แล้วใช่ไหม33เล่ม ที่เหลือก็เป็นพระ อภิธรรม พระอภิธรรมไม่ ก็จากเล่ม34จากเล่ม34ไปถึงเล่ม45ก็ รวมคำสอนไปเยอะ เท่าหนึ่งของ พระวินัยกับพระสูตรคือ 42,000 42,000 พระธรรมขันธ์เพราะว่ามีแต่ธรรมะล้วนๆรวมทั้งหมดก็เป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ ได้พระไตรปิฎก45เล่มบาลีนะ ภาษาไทยก็45เล่มเหมือนกัน บางฉบับก็เยอะกว่านั้น แล้วแต่ว่าจะพิมพ์แบบไหนแปลยังไง แล้วก็เมื่อย่อลงแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญาสามข้อนี่แหละศีลสมาธิปัญญานี่แหละ เนี่ยย่อลงมา เพราะฉะนั้นใครปฏิบัติศีลมีระเบียบมีวินัยดีก็เท่ากับ ได้รักษาพระวินัยทั้ง8เล่ม 21,000 ถ้าใคร ได้ฝึกสมาธินะ ก็เท่ากับได้ปฏิบัติพระสูตร 21,000 นะ มันเกิดปัญญามีสติ มีปัญญาเกิดขึ้นนะโดยการ ปฏิบัติลงมือปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่เกิดปัญญา ก็เท่ากับได้ปฏิบัติ ตามพระอภิธรรม 42,000 พระธรรมขันธ์นะ ถ้าเรารู้เข้าใจอย่างนี้เนี่ยโอ้มันชีวิตมันไม่ธรรมดานะ มันไม่ธรรมดาโอ้เราเนี่ยมีคุณค่าขนาดนั้นเลยนะ เราได้ปฏิบัติเนี่ยเพียงแค่ทำแค่นี้เราได้ปฏิบัติตามคำสอนตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ได้เลยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเราใครเข้าใจใครมีปัญญานี่ก็จะเกิดโอ้เกิดปีติเกิดสมาธิเกิดเป็นบุญเป็นบารมี มีความอิ่มเอิบใจตลอดนะ ชีวิต ถ้าชีวิตมีความอิ่มเอิบใจจิตใจมันเบิกบานนะมันก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามา อยู่กับธรรมะ อยู่กับธรรมะอยู่กับพระธรรม มันก็เบิกบานชีวิตเบิกบานเมื่อจิตใจเบิกบานร่าเริง ก็เท่ากับได้ปฏิบัติ อะไร หลักการหลักของพุทธศาสนา3ข้อนะ หลักการ3อุดมการณ์4อุดมการณ์3หลักการ3อุดมการณ์4วิธีการ6นะ การไม่ทำบาปทั้งปวงข้อที่1การทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้ขาวรอบเนี่ย นี่คือหลักการของ ชาวพุทธเราคือวิธีปฏิบัติเนี่ย คือวิธีปฏิบัติหลักการ ก็เท่ากับ มีจิตใจเบิกบานก็เท่ากับว่า ได้ปฏิบัติตามหลักการนั้นนะ สัพพะปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงก็เป็นศีล กุศลสูสัมปทาการไม่ทำบุญการทำความดีให้ถึงพร้อมก็สมาธินะสจิตตปโยทปนังการทำจิตใจให้ขาวรอบ ก็เป็นปัญญานะก็รวมอยู่ในศีลสมาธิปัญญา มันเชื่อมโยงกันหมดนะมันเชื่อมโยงกันหมด เพราะนั้นผู้ที่ ประพฤติข้อเดียวก็คือประพฤติแค่ว่าเป็นคนกตัญญูกตเวทีรู้จักบุญคุณ ของผู้ที่มีบุพการคุณก็คือบิดามารดาหรือ ใครก็แล้วแต่ ที่มีอุปการะคุณ แล้วก็ตอบแทนท่านนั่นก็เท่ากับว่าเราได้ปฏิบัติธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ในพระไตรปิฎก45 เล่ม ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยนะ ถ้ารู้อย่างนี้นะ มันก็ ทำให้มีอะไรมีพลัง นะทำให้มีพลัง มีความนั้นนะ ชาวพุทธเราก็ขอให้ปฏิบัติข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะขอให้ปฏิบัติข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ มีระเบียบมีวินัยรู้จักหน้าที่ของตัวเองนี่ก็ถือว่า ได้ปฏิบัติธรรมแล้วล่ะนะ สำหรับวันนี้ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะ